ไปเฮเลนจังสู้สู้
สู้
Yeah, boy.
ตูโบสถ์เหรอ
อันนี้มาไม่ได้ อันนี้มายอมแพ้
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
ใช่
ทำไมอะมาไม่ได้เหรอ
ได้ คือทุกคนได้เป็นคำที่ง่ายของทุกคนแต่มาไม่ได้
ทำไมอะมาจะพูดว่าอะไรอะ
Flashback.
ปิดประตูเบิด ปิดประตูเบิดเปิดปิดประตูเบิด ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูเบิด ปิดประตูเบิดไม่ใช่ ปิดประตูเบิด ปิดประตูเบิดไม่ใช่ ปิดประตูบูดไม่ใช่ ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์ ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
Some time later.
ปิดประตูเบิด ปิดประตูเบิดปิดประตูเบิดเปิดประตูปิดประตูเบิดเปิดประตูเบิด
ปิดประตูเบิด ปิดเอาใหม่
ปิดประตูเปิด
ปิดประตูเบิด
ประตูเปิดเลย
ปิดประตู
มันเปิดเลยนะ
เปิดเลยเหรอ
ปิดประตู ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบ
โบ
สถ์ อันนี้เรามีความหลังกับคำนี้จริง ปิดประตูเบิดปิด เพจประตูเบิด ไม่ใช่คนไทยมาไม่ใช่คนไทย เนี่ยมีแต่คนได้นะมันง่ายจริงคำนี้ให้เล่นจังลองที่ลูกมาโชว์ skill 3 รอบ
ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์ปิดประตูโบสถ์เปิดประตูโบสถ์
เอ้ย
โอ้ย เอ็กโคจัด
อุ้ยอย่างชิว เอ็กโคจากพี่สาวเอง
ฟังออก